ครั้งมีพระชาติเป็นปุโรหิตสอนการบูชายัญ พราหมณ์ในสมัยนั้นเราเป็นพราหมณ์ผู้ปุโรหิตผู้สั่งงานบูชายัญของพระเจ้ามหาวิชิตราช พราหมณ์เรื่องมีมาแล้วในกาลก่อนพระเจ้ามหาวิชิตราชเป็นราชาผู้มั่งคั่งมีทรัพย์สมบัติมากมีทองและเงินเหลือเฟือมีอุปกรณ์ของทรัพย์เหลือเฟือมีทรัพย์และข้าวเปลือกเหลือเฟือมียุ้งฉางเต็มล้น วันหนึ่งประทับอยู่ณที่สงัดเกิดพระดำริว่า เราได้เสวยมนุษยสมบัติอันวิบูลย์ครอบครองปฐพีมณฑลอันใหญ่ยิ่งถ้ากระไรเราควรบูชามหายันอันจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เราสิ้นกาลนาน รับสั่งให้หาพราหมณ์ปุโรหิตมาบอกพระดำรินี้แล้ว ขอให้บอกสอนวิธีการบูชายัญ พราหมณ์ปุโรหิตได้ทูลสนองพระดำรัสนั้นว่า แว่นแคว้นของพระองค์ยังมีเสี้ยนหนามหลักต่อการปล้นฆ่าในหมู่บ้านก็ยังปรากฏ การปล้นฆ่าในจังหวัดก็ยังปรากฏ การปล้นฆ่าในนครก็ยังปรากฏ การแย่งชิงตามระยะหนทางก็ยังปรากฏ และถ้าพระองค์จะให้เลิกเก็บสวยในขณะที่แว่นแคว้นเป็นไปด้วยเสี้ยนหนามหลักต่อเช่นนี้ ก็จะได้ชื่อว่าทำกิจไม่ควรทำ อีกประการหนึ่งพระองค์อาจทรงพระดำริว่าเราจะถอนหลักตอคือโจรผู้ร้ายเสียได้ด้วยการประหารการจองจำการริบการประจานหรือการเนรเทศดังนี้ ข้อนี้ก็ไม่ชื่อว่าเป็นการกำจัดได้ราบคาบด้วยดีเพราะผู้ที่ยังเหลือจากการถูกประหารก็ยังมี ชนพวกนี้จะเบียดเบียนชนบทของพระองค์ในภายหลัง แต่ว่ามีอุบายที่จะถอนหลักตอเหล่านั้นให้ราบคาบด้วยดีได้ คือชนเหล่าใดบากบั่นเลี้ยงโคเพื่อกสิกรรมพระองค์จงประทานพืชพันธุ์ข้าวแก่ชนเหล่านั้น ชนเหล่าใดบากบั่นในวานิชยกรรมพระองค์จงประทานเงินเพิ่มให้ชนเหล่านั้น ชนเหล่าใดเป็นข้าราชการขอพระองค์จงประทานเบี้ยเลี้ยงแก่ชนพวกนั้น มนุษย์เหล่านั้นต่างจะขนขวายในการงานของตนไม่เบียดเบียนแว่นแคว้นของพระองค์และพระคลังหลวงก็จะเพิ่มพูนมากมาย แว่นแคว้นจะตั้งอยู่ด้วยความเกษมปราศจากเสี้ยนหนามหลักต่อพวกมนุษย์จะร่าเริงบันเทิงนอนชูบทให้เต้นฟ้อนอยู่บนอก แม้จักไม่ปิดประตูเรือนในเวลาค่ำคืนก็เป็นอยู่ได้ ละถึง พราหมณ์ครั้นชนบทนั้นสงบจากเสี้ยนหนามหลักตอแล้วปุโรหิตจึงกราบทูลวิธีแห่งมหายันอันประกอบด้วยบริขารสิบหก คือได้รับความยินยอมเห็นพ้องจากกษัตริย์เมืองออกจากอมาตยบริษัทจากพราหมณ์มหาศาลและจากคหบดีมหาศาล นี้จัดเป็นบริขารสี่ พระเจ้ามหาวิชิตประกอบด้วยองค์คุณแปดมีพระชาติอันดีมีพระรูปสง่างามเป็นต้น นี้เป็นบริขารอีกแปด และปุโรหิตประกอบด้วยองค์คุณสี่มีความเป็นผู้มีชาติบริสุทธิ์และจบเวทเป็นต้นนี้เป็นบริขารอีกสี่รวมเป็นสิบหก และกราบทูลประการสามแห่งยัญ คือผู้บูชาต้องไม่เกิดวิปฏิสารด้วยความตระหนี่ทั้งในขณะจะบูชาบูชาอยู่และบูชาเสร็จแล้ว แล้วกราบทูลเหตุไม่ควรวิปฏิสารเพราะปฏิคาหกผู้มารับทานสิบจำพวกเช่นเป็นคนทำปาณาติบาตอทินนาทาน ละถึงเป็นต้นเพื่อไม่ให้เกิดเสียพระทัยว่าคนเลวๆมารับทาน พราหมณ์ในการบูชายัญนั้นโคแพะแกะไก่สุกรไม่ได้ถูกฆ่าสัตว์อื่นๆก็ไม่ต้องได้รับความวิบัติพลัดพรากต้นไม้ก็ไม่ถูกตัดมาเพื่อหลักยัญ เชื้อเพลิงก็ไม่ถูกเกี่ยวตัดมาเพื่อการเบียดเบียนสัตว์ใดให้ลำบาก พวกที่เป็นทาสเป็นคนใช้และกรรมกร ก็ไม่ต้องถูกคุกคามด้วยอาชญาและความกลัวไม่ต้องร้องไห้น้ำตานองหน้าพลางทำการงานพลาง ใครปรารถนาจะทำก็ทำไม่ปรารถนาก็ไม่ต้องทำ ปรารถนาทำสิ่งใดก็ทำเฉพาะสิ่งนั้นไม่ปรารถนาทำสิ่งใดก็ไม่ต้องทำสิ่งนั้น ยันนั้นสำเร็จไปแล้วด้วยเนยใสน้ำมันเนยข้นนมส้มน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้น พราหมณ์เรารู้ชัดเจนอยู่ซึ่งหมู่ชนเหล่านั้นเหล่านั้นผู้บูชายัญอย่างนี้แล้วภายหลังแต่การตายเพราะกายแตกย่อมบังเกิดณสุคติโลกสวรรค์ พราหมณ์ในสมัยนั้นเราเป็นพราหมณ์ผู้ปุโรหิตผู้สั่งงานบูชายัญของพระเจ้ามหาวิชิตราชนั้น